ต่อกันที่การแถลงนโยบายบริหารงานต่อสภาเทศบาลตำบลหลักเมืองนะคะก่อนเข้ารับตำแหน่งใหม่ของนายธรรมศักดิ์ฤทธิ์แดงค่ะซึ่งได้รับการเลือกตั้งนะคะเข้ามาทำหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักเมืองค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลหลักเมืองได้มีการแถลงนโยบายการบริหารงานของนายธรรมศักดิ์ฤทธิ์แดงนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองคนใหม่ต่อสภาเทศบาลตำบลหลักเมืองทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลหลักเมืองจัดให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2554 ที่ผ่านมาและคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2554 ในการประชุมครั้งที่ 7 ปี 2554 ว่านายธรรมศักดิ์ฤทธิ์แดงได้รับการเลือกตั้งได้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักเมืองด้วยคะแนนเสียง 4,628 คะแนนมีวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้งประธานสภาเทศบาลจึงได้เรียกประชุมสภาเพื่อให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลโดยไม่มีการลงมติด้านนายธรรมศักดิ์ฤทธิ์แดงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักเมืองคนใหม่นั้นได้แถลงต่อสภาว่าตนจะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการบริหารเทศบาลเพื่อให้เกิดความกินดีอยู่ดีมีสุขแก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหลักเมืองโดยมีนโยบายดังนี้นโยบายด้านการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้านสังคมด้านโครงสร้างพื้นฐานและผังเมืองด้านเศรษฐกิจและนโยบายด้านการพัฒนาเมืองการบริหารเพื่อให้สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่าพัฒนาดีทำการเด่นประชาชนพึงพอใจเกิดความโปร่งใสนายธรรมศักดิ์นั้นก็ได้ฝากความหวังเอาไว้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานแต่ว่าจะได้ตามนโยบายหรือไม่ก็คงจะต้องคอยติดตามกันค่ะ
นะครับ ส่วนในของเทศบาลของเราเอง เราก็ต้องมีการวางผังเมือง